พยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่สิบถึงวันที่สิบหกมิถุนา ท่านที่เกิดวันอาทิตย์หน้าที่การงานค่อนข้างจะมีปัญหาติดต่อประสานงานหรือทำอะไรตกลงเรื่องอะไรกันเกี่ยวกับเรื่องงานมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นมากทีเดียว งานใหม่หรือสอบแข่งขันใหม่การลงทุนใหม่ไม่เหมาะในช่วงนี้โอกาสที่เกิดความผิดพลาดเข้าใจผิดมีความเดือดร้อนไม่เป็นไปตามที่หวังไม่ได้ตามที่คิด เพราะใครไม่ควรลงทุน นะครับลงทุนอะไรใหม่ๆอย่าพึ่งอย่ารีบด่วนตัดสินใจชะลอไว้ก่อน ด้านการเงินค่อนข้างที่หนักเช่นกัน ถ้าเกิดบริหารไม่ดีมีปัญหาแน่นอนครับเพราะรายรับกับรายจ่ายไม่สมดุลกันมีรายจ่ายค่อนข้างที่สูงหรือเข้าไปรับผิดชอบปัญหาของคนอื่นทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อน เพราะการเงินต้องระวังมีโอกาสที่จะผิดพลาดใครที่คุณคิดจะ รับเงินคืนทวงเงินเขาต้องการเงินที่ลงทุนไปแล้วได้กลับในช่วงนี้มีปัญหาหมดไม่เป็นไปตามที่ได้ตกลงรับปากกันไว้นะครับ ส่วนความรักรักใครชอบใครในช่วงนี้ รีบบอกรักรีบตัดสินใจจะรับรักบอกรักตัดสินใจได้เลย นะครับความรักมีโอกาสที่จะมีความลงตัวเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันส่งเสริมให้ความรักนั้นดีคิดเห็นในทางเดียวกัน แต่คนที่อยู่ด้วยกันแล้วโอกาสที่ที่จะทะเลาะเบาะแว้งเข้าใจผิดมีปัญหาอึดอัดค่อนข้างหนักทีเดียวต้องระวังคำพูดนะครับ ส่วนด้านสุขภาพไม่มีอะไรต้องหนักใจแต่คุณเองมีโอกาสจะเข้าไปรับผิดชอบสุขภาพคนอื่น หรือมีปัญหาเพราะสุขภาพคนอื่นทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนไปด้วยครับ พยากรณ์ดวงชะตาตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบหกมิถุนายนสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ หน้าที่การงานของคนเกิดวันจันทร์คุณจะทำอะไรก็ตามรีบเร่งตัดสินใจได้เลยจะเริ่มต้นใหม่คิดลงทุนใหม่ตัดสินใจที่จะลงทุนร่วมหุ้นกับใครคุณตัดสินใจได้จะเป็นไปได้ดีด้วยกัน เพราะการลงทุนหรือการสอบแข่งขันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการตกลงหรือการเจรจาหน้าที่การงานที่คุณกำลังดิวกำลังต่อรองกำลังเจรจาจะประสบความสำเร็จหมด ใครที่เกิดวันจันทร์ในช่วงนี้โอกาสดีแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องงาน สร้างความสามารถนำเสนอผลงานให้ผู้ใหญ่ได้เล็งเห็นคุณจะได้รับการสนับสนุนคุณจะได้รับการส่งเสริมเป็นไปในทิศทางที่ดีทีเดียว ด้านการเงินถึงจะมีรายจ่ายค่อนข้างสูงแต่ไม่ต้องกังวลครับคุณจะมีรายรับเข้ามาที่บริหารให้เกิดความสมดุลไปได้กับรายจ่าย รายรับของคุณเองอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดอาจจะไม่ได้ตามที่ตัวเองหวังและตั้งใจไว้แต่ก็ยังพอได้อยู่ รายจ่ายที่คุณสามารถที่จะจัดระบบระเบียบให้มันมีความลงตัวได้เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องหนักใจเรื่องการเงิน ความรักครับอันนี้ต้องระวังที่สุด อยู่ใกล้กันคนที่มีคู่อยู่แล้วอยู่ใกล้กันก็ต้องระวังอาจจะมีปากเสียงเข้าใจผิดบุคคลที่สามอาจจะทำให้ก่อเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจหรือคิดว่าคนรักคู่รักคิดอีกอย่างมองอีกอย่างความคิดอาจจะไม่ลงตัวกันแต่สำหรับใครที่จะรับรักใครใหม่ๆหรือคนรักใหม่ๆจะบอกรักจะรับรักอันนี้ต้องระวังด้วยกันครับ อาจจะไม่ใช่จังหวะดีอาจจะไม่ใช่ช่วงดีเพราะฉะนั้นศึกษาดูใจกันไปก่อนเรื่องความรักอย่ารีบเร่งนะครับ ด้านสุขภาพครับอาจจะมีอะไรหงุดหงิดทำอะไรต้องระวังการตัดสินใจอาจจะผิดพลาดและทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะต้องระวังนะครับอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นกับคุณได้เช่นกันหากไม่ได้ สนใจและไม่ได้ดูแลสุขภาพให้ดี สวัสดีครับ พยากรณ์ท่านตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบหกมิถุนายนสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร ใครเกิดวันอังคารครับการงานที่คุณกำลังติดต่อการงานที่คุณกำลังจะเจรจาการงานที่คุณจะเริ่มต้นใหม่การงานที่ประสานงานกันอยู่นั้นอาจจะมีการเลื่อนระยะเวลา ได้ครับแต่ไม่ตรงตามกำหนดเป็นไปได้แต่ไม่ตรงตามเป้าหมาย แม้แต่งานที่คุณทำงานประจำหรืองานที่ทำอยู่แล้วนั้นจะเป็นงานส่วนตัวก็ดีหรืองานประจำที่รับเงินเดือนกินเงินเดือนก็ตาม อาจจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายที่ทำให้เราเองรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกอยากเปลี่ยนงานรู้สึกอยากเปลี่ยนผู้นำรู้สึกอยากเปลี่ยนธุรกิจ เพราะทำงานอะไรอยู่อย่ารีบเร่งนะครับงานส่วนตัวต้องระวังให้ดีการเปลี่ยนงานใหม่สำหรับคุณในตอนนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจ การเงินรายจ่ายเยอะทีเดียวเยอะจนทำให้ตัวเราเองรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะมากสำหรับคนใกล้ตัวจนทำให้ตัวเรารู้สึกเบื่อหน่าย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะรายจ่ายมีมากสักขนาดไหนคุณสามารถพามันไหวเอามันรอดรอดอยู่แล้วแน่นอนไม่ต้องกังวลครับ สิ่งที่คุณต้องระวังที่สุดเรื่องความรัก คนรักอาจจะเข้าใจผิดมีอะไรถ้อยดีถ้อยอาศัยมีอะไรในใจรีบบอกตรงๆรู้สึกย่ำแย่หรือรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรพูดกันตรงๆเลยครับมันจะคลี่คลายไปได้เลย อย่าเก็บเงียบไว้อย่าพงำไว้ไม่งั้นคนรักจะเข้าใจผิดเราเองก็จะเข้าใจผิดความรักอาจจะเกิดความเศร้าได้เป็นเหตุให้เราสองคนอาจจะหันหลังให้กันก็ได้ มือที่สามไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับเราแต่ตัวเรานั่นแหละครับที่จะต้องระวังคำพูดและจิตใจเราและความเข้าใจความคิดคิดเห็นไปเองทำให้ความรักต้องเบื่อหน่ายและแยกทางกันในที่สุดนะครับเป็นปัญหาหนึ่งที่ต้องระวัง สุขภาพ อาจจะทำให้หงุดหงิดอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจอาจจะมีเรื่องให้เศร้าใจอาจจะมีเรื่องให้ทุกข์ใจจนทำให้สุขภาพต้องมีปัญหาระวังโรคกระเพาะโรคลำไส้ทำให้คุณเองอาจจะเป็นกรดไหลย้อนหรือเรื่องของระบบทางเดินอาหารมีปัญหาครับ พยากรณ์ท่านตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบหกมิถุนายนสำหรับท่านที่เกิดวันพุธ วันพุธหน้าที่การงานมีมากมายครับให้คุณได้แสดงออกผลงานงานอะไรที่คุณอยู่ทำอยู่ประจำเจ้านายครับผู้นำกำลังมอง กำลังดูว่าคุณเองมีความสามารถสักแค่ไหน รีบเร่งครับรีบทำงานโชว์ผลงานให้เขาได้เห็นให้ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ได้เข้าใจให้เขาได้รู้ว่าเรามีความสามารถสักขนาดไหน รีบเร่งจัดการแสดงฝีไม้ลายมือให้มีความชัดเจน อย่าชะล่าใจ เพราะความสามารถของคุณนั่นแหละจะบ่งบอกถึงฐานะสถานะความมั่นคง หากคุณไม่สปีดขึ้นมาเร่งสร้างให้เห็นว่าคุณมีความสามารถแค่ไหนมีศักยภาพอย่างไร คุณเองแหละครับต้องระวังอาจจะมีปัญหาโดนเจ้านายตำหนิและเป็นเหตุให้คุณเองอาจจะคิดเห็นอะไรต่อไปไม่ตรงกัน เพราะคุณเองต้องเป็นช่วงที่จะสนับสนุนหรือไม่ได้รับการสนับสนุนเป็นช่วงที่มันหัวเรี่ยวหัวต่อทีเดียวเพราะต้องแสดงศักยภาพครับแล้วคุณจะได้อะไรดีๆเกิดขึ้น การเงินเช่นเคยครับ มีรายจ่ายเยอะแยะมากมายที่ตัวเองไม่ได้ใช้เราเองหาไม่ได้สักเท่าไหร่อาจจะใช้ไม่ได้เต็มที่แต่คนอื่นต้องดูแลหรือเราต้องเข้าไปรับผิดชอบจนทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดบ้างเป็นบางครั้งบอกตัวเองนะครับเรามีความสามารถไม่ว่าจะมีรายจ่ายมากสักขนาดไหนคุณอย่าท้อ ความรักคนรักอาจจะเห็นอกเห็นใจคนรักอาจจะรู้สึกดีๆกับคุณหากคุณเองมีอะไรได้คุยกัน เพราะคนรักยินดีที่จะดูแลซึ่งกันและกันมีอะไรหนักใจปรึกษากันไปและคุณจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ดีคนรักใหม่ความรักใหม่ต้องระวัง อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้ในการรับรักหรือบอกรัก ศึกษาดูใจกันไปประคับประคองกันไปก่อนแล้วค่อยรับรักบอกรักครับทุกอย่างก็จะดี ตอนนี้เวลามันยังไม่ถึงลองอีกนิดหนึ่งครับถึงความรักจะบอกได้ว่าเรารักเขาหรือเขาจะรับรักเรา แน่นอนครับสุขภาพมีอะไรดีๆมากมายที่เราเองได้ดูแลสุขภาพตัวเองและเป็นช่วงที่เราเองระวังที่สุดด้านสุขภาพ อาจจะคิดเห็นหลายๆอย่างดูแลสุขภาพกันอยู่นะครับก็ขอให้ทุกอย่างดีขึ้นแต่โอกาสที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุนั้นมีแน่นอนหากคุณประมาทต้องระวังให้ดีที่สุดครับ พยากรณ์ดวงชะตาตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบหกมิถุนายนสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัส การงานที่คุณทำอยู่มีปัญหามากมายทีเดียวครับติดต่อทำงานอะไรมีปัญหาเกิดความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานกับที่ประชุมต้องระวังคำพูดและการชี้แจง ไม่ว่าอึดอัดอะไรอึดอัดแบบไหนมีปัญหาอย่างไรพยายาม นะครับเก็บคำพูดไว้ก่อน ไม่เคลียร์ได้ยิ่งดีไม่ต้องลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาเหล่านั้นก่อนฟังเป็นผู้ฟังที่ดีครับ ไม่ต้องมาโต้แย้งอะไรทั้งสิ้นอาจจะกล่าวคำขอโทษนะครับและประคับประคองให้ผ่านในช่วงจังหวะนี้ไป เพราะคำพูดเราอาจจะไม่เป็นผลอาจจะไม่ได้ถึงกับถูกใจของผู้ฟังหรือถูกใจกับผู้เข้าร่วมประชุม เจ้านายอาจจะคิดเราอีกอย่างหนึ่งเราคิดทำอีกอย่างหนึ่งความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันผู้ร่วมงานอาจจะเป็นปัญหาผู้ร่วมงานมีปัญหาเกิดความขัดแย้งกันได้เพราะฉะนั้นนิ่งๆซะดีกว่าครับส่วนงานประจำที่ใครทำอยู่อาจจะไม่ได้อย่างชัดเจนแต่คุณต้องลุกขึ้นมาสู้ครับ ไม่ว่าคุณทำงานประจำออกมาเป็นแบบไหนก็ตามติดขัดเรื่องอะไรอย่ายอมแพ้ลุกขึ้นมาสู้ครับแสดงออกถึงผลิตภัณฑ์หรือแสดงออกถึงการทำการตลาดอย่าไปยอมแพ้ถึงมันจะไม่ดีวันนี้อนาคตดีกว่าครับ การเงินรายจ่ายเยอะแยะมากมายทีเดียวเองอาจจะทำให้คุณเองรู้สึกหงุดหงิดและไม่สบายใจหนี้สินที่พยายามจะหาเข้ามาหรือเงินที่เอามาสำรองจ่ายที่เราพยายามหาเข้ามาอาจจะไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นไปตามที่ตัวเองคาดหวังและคาดหมายก็อย่าไปชะล่าใจอย่าไปน้อยใจอย่าไปทุกข์ใจครับรออีกสักนิดหนึ่งเลยช่วงนี้ไปการเงินก็จะดีขึ้นทำให้เราเองไม่ต้องไปหยิบยืมใคร ความรักครับคนรักอาจจะหงุดหงิดอยู่ใกล้กันอาจจะไม่เข้าใจกันทำอะไรอาจจะไม่เป็นไปไปในทิศทางเดียวกันอาจจะไม่ลื่นไหลในการกระทำแต่ก็อย่าไปยอมอย่าไปน้อยใจ นะครับอย่าไปยอมกับปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่าไปสนใจกับเรื่องอะไรทั้งสิ้นควรอธิบาย อธิบายครับไม่ใช่การโต้เถียงอธิบายเข้าใจซอฟต์ๆในคำพูดนะครับพูดจาให้เกิดความมั่นใจว่าเราเองรักเขาจริงเราเองจะดูแลหัวใจซึ่งกันและกันอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ที่ไม่เข้าใจแล้วก็กล่าวคำขอโทษและอธิบายเข้าใจและทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับสุขภาพไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องหนักใจสิ่งต้องระวังอย่างเดียวคือหัวใจนั่นแหละครับ พยากรณ์ตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบหกมิถุนายนสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์ครับในช่วงนี้จะมีอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานทำงานตัดสินใจได้เลยลงทุนใหม่เริ่มต้นใหม่ขยายงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆจะเกิดผลดีกับคุณเองแต่งานเก่าที่ค้างอยู่อาจจะเป็นปัญหานะครับ แม้แต่งานประจำที่เก่าก่อนที่ทำอยู่มีเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายให้เราเองต้องเคลียร์ให้เราเองต้องตัดสินใจให้เราเองต้องแก้ไขและอาจจะขาดทุนกับผลงานที่ทำมา แต่งานใหม่ตัดสินใจได้ครับอะไรก็ดีสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับคุณเองเพราะฉะนั้นเก่าๆที่มีปัญหาค่อยๆเคลียร์ค่อยๆแก้สิ่งใหม่ๆจะดีขึ้นครับการเงินจะเริ่มดีขึ้นแล้ว การเงินเก่าอาจจะแย่อยู่รายได้เก่าอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังแต่สิ่งใหม่ๆกำลังจะดีทำให้เราเองผ่านพ้นวิกฤตและปัญหาไปได้แน่นอน แต่สิ่งที่ต้องระวังครับการเงินที่เข้าไปยื่นมือให้ความช่วยเหลือคนอื่นนั่นแหละที่จะเป็นผลพวงให้เราเดือดร้อน ความรักดีที่สุดครับหากเรามีอะไรในใจอธิบายคุยกันสองต่อสอง นะครับยอมรับซึ่งกันและกันอธิบายคนรักเข้าใจว่าหัวใจเราเนี่ย มีความรักมีความรู้สึกดีนะครับกับคนรักคู่รักคู่ครองอย่างไร และอะไรที่เขาคุยกับเราอย่าตั้งประเด็นจับผิดครับค่อยๆแยกแยะค่อยๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันความรักก็จะดีขึ้นแน่นอนส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ความรักใหม่นะครับแสดงออกถึงคนรักแสดงออกถึงความรักรับรักเขาหรือบอกรักใครอย่ารีบร้อนครับ มันเป็นเรื่องที่สวนกันทั้งๆที่คิดว่าเขายังไงก็ต้องเป็นคนของเราแต่คำพูดหรือรับรักบอกรักในช่วงนี้มันสวนกันครับกับเหตุการณ์และดวงชะตาของเราทำให้เกิดหันหลังให้กันได้ทีเดียวเสียคนรักไปแน่นอนครับหากรีบด่วนตัดสินใจ สุขภาพ จะมีอะไรดีกับสุขภาพเช่นมีคนทำประกันให้มีส่งเสริมสุขภาพให้ทำอะไรให้เรารู้สึกสุขภาพดีแต่ตัวเราเองไม่ต้องกังวลครับ เรื่องสุขภาพจะมีอะไรที่ทำให้เราเองเริ่มดูแลสุขภาพมากขึ้นเข้าใจสุขภาพตัวเองมากขึ้นไม่ปล่อยอะไรให้เกิดความเสียหายด้านสุขภาพอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับ พยากรณ์ตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบหกมิถุนายนสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ไม่ว่าใครก็ตามครับมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานผู้ใหญ่จะส่งเสริมผู้ใหญ่จะสนับสนุนเจ้านาย หัวหน้างานเจ้าของธุรกิจจะผลักดันคุณ และส่งเสริมให้คุณไปได้ไกลส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จผลักดันให้เราเองเกิดความเจริญก้าวหน้าคุณพร้อมหรือยังพร้อมที่จะแสดงความสามารถพร้อมที่จะแสดงฝีไม้ลายมือให้เกิดความชัดเจนให้เขาได้เห็นครับว่าเรามีความเก่งแค่ไหนมีความสามารถแค่ไหนแสดงออกให้ผู้ใหญ่ได้เห็นแล้ว ถึงเวลาแล้วครับ ถ้าเราแสดงออกให้ผู้ใหญ่ได้เห็นถึงความสามารถศักยภาพคุณเองได้รับการสนับสนุนแน่นอน แต่ถ้าชะล่าใจทำแบบเดิมๆไม่ได้สนใจใยดีอะไรรูปแบบไหนคุณก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายทำแบบเดิมๆอาจจะมีปัญหาได้เกิดจากความขัดแย้งกับคนใกล้ผลักดันให้เราเกิดความเบื่อหน่ายเป็นผลให้เราเกิดความอยากจะเปลี่ยนงานอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนงานประจำที่ทำอยู่แล้วนั้นมันดีถ้าคุณไม่แสดงความสามารถก็พลาดแล้วล่ะครับ แต่งานส่วนตัวสิครับที่ต้องหนักและเหนื่อยต่อสู้และดิ้นรนฝ่าฟันอาจจะไม่เป็นผลเพราะใครทำงานส่วนตัวตอนนี้ เหนื่อยครับหนักครับอาจจะต้องท้อถอยท้อแท้บ้างนะครับแต่แนะนำอย่ายอมแพ้ประคับประคองกันไปการเงินก็ยังไม่ดีนักอาจจะต้องให้เราเองรับมือซ้ายจ่ายมือขวาหรือรับมาไม่สามารถสร้างความสมดุลทางด้านการเงินได้และรู้สึกหงุดหงิด โชคดีครับถ้ามีเงินเก็บเก่าก่อนโชคดีครับถ้ามีอะไรปล่อยให้เช่าอาจจะมีรายได้เข้ามามากกว่าสองทางคุณอาจจะอยู่ได้แต่ถ้าใครทำอยู่รายได้ทางเดียวเดือดร้อนต้องระวังครับ ความรักความรักของคุณเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลงตัวอยู่แล้วคนรักที่อยู่ด้วยกันเข้าใจด้วยกันมีอะไรถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ระวังความเข้าใจผิดการเข้าใจผิดนั่นแหละครับที่จะเป็นบ่อเกิดของความรู้สึกย่ำแย่ ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ไม่มีคนรักนะครับติดต่อพูดคุยกันขอความรักซึ่งกันและกันบอกรักซึ่งกันและกันช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสดีทีเดียวจากบอกรักคนรักรับรักกับใครคุณเองก็ได้รับการส่งเสริมแน่นอนจากคนรักส่วนสุขภาพดีอยู่แล้วครับไม่ต้องเป็นห่วง ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะเรียนโหราศาสตร์กับสมาคมโหราศาสตร์สากลกับโรงเรียนเทพนพรัตน์วิทยาคมเปิดสอนวิชาโหราศาสตร์ทุกแขนงครับสนใจสอบถามได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับมีทั้งเกิดวิชาเลขศาสตร์ไทยเจ็ดตัวเก้าฐานโหราศาสตร์ไทยลายมือลายเซ็นทักษามหาสักถาดวงไทยนะครับกาลโยคโหราศาสตร์พม่าโหราศาสตร์นานาชาติโหราศาสตร์สากลคุณสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับและสมัครเรียนได้ทั้งในรูปแบบเรียนประจำและออนไลน์ครับ